ครับทำอะไรอ่ะเดี๋ยวกินน้ำอีกหรอกลูก โอ้มีความสุขโอ้โหดูครับ
นี่หลังจากน้องทาร์ปเล่นน้ำเสร็จตอนนี้ก็มากินข้าวแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ
แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะเจ้าตัวนี้คือแกะนี่นะนู่นทับดูม้าวิ่งนู่นเห็นไหม ครับ
ม้าสวย
นู่นม้าวิ่งนู่นเห็นไหมลูก
โอ้ยม้าสวยเนาะ
โน่นไปแล้ว ไปแล้วครับครับลงไปลุยอยู่ในน้ำแล้ว โอ้โหเต็มที่เลยครับ
น้ำแรงหน่อยนะวันเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อคืนฝนตก
นี่ อ๋อเมื่อคืนฝนตก ครับทำอะไรอ่ะเดี๋ยวกินน้ำอีกหรอกลูก โอ้มีความสุขโอ้โหดูครับ โอ้โห
แล้วเสื้อสีขาวแม่น้ำแรง
ดูดีๆนะดูดีๆ
มันเร็วอะไรขนาดนี้ นี่หลังจากน้องทาร์ปเล่นน้ำเสร็จตอนนี้ก็มากินข้าวแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้โหก็เมนู สั่งอะไรดีล่ะน้องทับทับ สเต็กก็มีนะ
ดูครับน้องๆหนูๆ มืดค่ำขนาดนี้คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วแต่รับท้าไม่ยอมนอน ดูครับ ไปแล้วครับ ได้เวลากลับห้องแล้ว อะไรอ่ะ อะไร ตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกมาได้ไงอ่ะลูก ตุ๊กแกตามเหรอ บ๊ายบายแล้ว ตุ๊กแกตามมาหาทับเหรอ
เป็นไงครับ มีรถไถด้วย มีม้าด้วย ม้าไปแล้วครับ ดู วันนี้ก็มาเที่ยวฟาร์มกันอยู่หน้าที่พักนี่แหละ มันดื้อตามันไม่ยอมเดิน
เป็นไงครับเจอเพื่อนหรือยัง
เจอเต็มเลย แต่เบบีหลับอยู่
นู่นดูครับ วันนี้ไงเขาเพิ่งตัดขนไปครับ
เออเพิ่งเห็นตัวนี้โดนตัด
นี่ครับเขาเพิ่งตัดขนไปเห็นไหมลูก
โอ้ยดูหมาเด็กกระหลวกดิตาตา
เอาท้าไปดูม้าแล้วม้าวิ่งใหญ่แล้วเร็ว
เฟี้ยวเหมือนฟ้า
นี่มาดูม้าวิ่งเร็ว ไหนตัวไหน มันทำไมลูก มันหลับเหรออ๋อนี่ไงมันหลับ มาทับมาดูม้าเร็ว ครับไปดูม้าแล้วครับ นู่นม้าแคะว่ะ
มันน่ารักเดียวหน้าตามันน่ารัก
นู่นครับอ๋อแกะนั้นมันก็ออกมาอีกแล้วนี่ไงทับเห็นไหม เขามันพาแกะออกมาอีกแล้ว อ้าวแล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ
ขอกินอยู่เนี่ยก็ไม่ให้มันกิน
เจ้าตัวนี้คือแกะนี่นะ
มันขอ
มัมมัมเหรอครับ ครับมาดูแกะเดินขบวนนู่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 นครับพาออกไปแล้ว ครับงงอยู่ครับว่าเอ้ยมันเดินไปไหนกัน อ๋อแกะชุดนั้นไปแสดงเหรอ
ใช่ไปข้างหน้า เดี๋ยวตอนบ่ายเราค่อยไปดูข้างหน้า แต่แกะชุดนี้เขาจะอยู่กับเรา
อ๋อ อ๋ออาพามาให้อาหารนี่มีเบบีด้วยนี่
ป้าเบบี
มาดูเร็ว
มาเร็วมามีอุ้มดูเบบี
มาดูเบบีเร็ว เร็ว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 
โอ๊ยตาดูมันดึง
นี่ มัมมัมกันใหญ่เลยครับน้องๆหนูๆดู อันนี้เป็นฟาร์มแกะนะ กินเข้าไปลูก
มันจะร้อนไหมเนี่ยขนมันเต็มเลย
กินเข้าไป เขาก็คอยตัดไงครับ
ดูขนตัวนี้ดิ
โอ้ดูขนฟูมากเลย
เหมือนในการ์ตูนเลย ที่เดี๋ยวเวลามันจะ กิ้งแล้วก็กลายเป็นก้อนเมฆ
เห็นไหมมัมมัมกันใหญ่เลยโอ้โหหิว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  ดูครับนี่มีเบบีด้วยน่ารักด้วยเห็นไหมเพื่อนๆน้องๆหนูๆดูสิมีเบบีด้วยโอ้โหน่ารักเชียว นี่ครับพามาดูเป็ดต่ออีกแล้วมีปลาด้วย
ทำไมเป็ดหนีลูกอ่ะ
มาให้อาหารเป็ดแล้วไปแล้วครับ มาแล้วให้อาหารเป็ดแล้ว อ้าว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 หวงอีก หวงเป็ดเหรอลูก คุยอะไรกับมันนะลูก
เขาบอกว่าอาหารปลาไม่ใช่เป็ด
อ๋อถึงได้หวงใช่ไหม
เขาบอกของปลา
มาแล้วครับวันนี้ครับจะมาให้อาหารเป็ดกันมาดูซิว่าเป็ดจะกินไหม
วันนี้เราจะมาตะลุยฟาร์มในสวนในที่พักเรากัน นู้น
โอ้
เป็ดมันหนี
เป็ดไปแล้วครับ เร็วมาดูเป็ดเร็ว เป็ดหนีแล้วสิมาดูสิ มาครับวันนี้ เช้ามาเราก็มาให้อาหารเป็ดกันนะดูครับเป็ดหนีไปแล้ว ครับเป็ดหนีลงน้ำแล้วครับ นี่ครับ อาหารนี่ก็กินได้ทั้งปลาทั้งเป็ดเลยนะ เอาเท้าให้ทีละเม็ดเหรอลูก ฮะ โอ้ไปไหนอะ
ให้ปลาตรงนู้นตรงนี้มันมีเป็ดเป็ดแย่งเขากิน
เอาพับจะให้แต่ปลาเหรอลูกไม่ให้เป็ดเหรอลูก
ใช่เขาบอกว่าของปลาไม่ใช่ของเป็ดปลาก็มาสิ
นี่ไงปลา เอ้าอึ๊บเอ้า ดูครับให้ทีละเม็ด วันนี้จะหมดไหมเนี่ยลูกดูครับปลาก็มากันแล้ว นู่นเป็ดก็อยู่นู่น
อุ้ยฮะม้าสวย
นู่นครับดูม้าวิ่งนู่นเห็นไหม
ม้าสวย
ครับ นู่นม้าวิ่งนู่นเห็นไหมลูก
โอ้ยม้าสวยเนาะ
ไปนู่นแล้ว ตัวแล้วครับนู่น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  มาอีกตัวแล้วเห็นไหม ไปแล้ว ดูครับตอนนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วช่วยเขาเปิดน้ำเนี่ยแล้วไม่ใช่แล้วลูก นี่ครับเด็กๆตรงนี้ก็ยังมีแกะอีกนะ ครับครับลงไม่ได้ลูกมันสูง ไปแล้วให้อาหารเสร็จก็ไปล้างมือนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ
สำหรับการให้อาหารแกะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs> ดูตัวนั้นหัวมันผิดเลยลูก